สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสู่หมองสู่เจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิลีคนผู้ให้ ในมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้นิลีสิพา พี่พน้อง ไปเอาบุญมหาสังฆทานเนาะค่ะ
เออ มันเขียนมันเกิดมัน
ค่ะในมื้อนี้
เออนั่นแหละมันมันไลฟ์สดมันเข้า
อยู่ทาง ตำบลดงเย็นเป็นอีกตำบลหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ใส่บุญมาว่าให้ ทาง แถบ น้ำโขงเฮา ไปร่วมในบุญมหาสังฆทานในเทื่อนี้เนาะค่ะ นี่กับพี่กับน้องพ้องปายกับ ครูบาเนาะค่ะกำลังเดินทางไป ทางตำบลดงเย็นนะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ ซึ่งตำบลดงเย็นนี่ สมัยแต่ก่อนเอิ้นว่าทางบ้านป่าคาดอนเนาะค่ะ ทางตำบลนาสินวลบ้านนี่นี่ก็ เอิ้นว่า ทางชายแดนเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีบุญมีงานเฮาก็สิฮอดสิถึงกันมาแต่ พอ ปู่ย่าตาทวดพุ่นเนาะค่ะ ค่ะแต่ก่อนสมัยก่อน ทางไปทางตำบลดงเย็นนี่สิเป็นป่าเนาะค่ะสองข้างทางนี่ ถ้าไปได้เข้ามาแล้ว เพื่อสิได้กลับบ้านไปนี่ก็สองสามมื้อเพื่อสิมีรถออกไปเนาะค่ะ แต่ในยุคปัจจุบันเนาะค่ะทาง ตำบลดงเย็นนี่เพิ่นก็เจริญหลายนะคะมี สวนอ้อยสวนมันสวนยางพาราเนาะค่ะ ก็ถือว่าเศรษฐกิจทางนี้ดีกว่าทาง ลุ่มน้ำโขงเฮาเนาะค่ะ ค่ะการเดินทาง ไป ร่วมบุญมหาสังฆทานเทื่อนี้เนาะค่ะ นี่ดีกระบึงคือหล่อหมุนออกจากวัดนี่สิบโมงตรงเนาะค่ะ ก็มาถึงตำบลดงเย็นนี่ก็ ประมาณสิบกว่าๆนาทีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือ สอง ข้างทางก็สิมีสวนยางพาราเนาะค่ะ ซึ่งถือว่าพี่น้องทั้งนี้เพิ่น เออขยันขันแข็งเนาะค่ะมีที่ทาง ทำมาหากิน แบบ มีสวนอ้อยสวนมันสวน ยางสวน ปาล์มก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เป็น ที่ที่พี่น้องทั้งนี้เพิ่นขยันอีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ที่เห็นนี่ ก็มีแต่สวน เออพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสองฝากทางเนาะค่ะมี ป่าเขาหน้าเขาเนาะค่ะ มีหยังที่ที่ น่าเบิ่งน่าชมค่ะมื้อนี้ ก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ ถึงวัดศรีสะอาดตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัด มุกดาหาร
ต้นการบ้านต้นการจากผู้อำนวยการโรงเรียน ดงเย็นวิทยาคมวันนี้มาร่วมทำ
ค่ะมื้อนี้ก็มีหลากหลายตำบลเนาะค่ะมา ชุมนุมกันในมื้อนี้คือเพิ่นใส่บุญมาทุกๆตำบล มารวมใน งานบุญเทื่อนี้เนาะ ซึ่ง การทำสังฆทานเนาะค่ะคือมี พระสงฆ์สี่รูปเนาะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้มีพระสงฆ์มา มากกว่าสี่รูปนี่เพิ่นเอิ้นว่า มหาสังฆทานเนาะค่ะ ซึ่งในมื้อนี้ก็มี หลายๆตำบลมารวมคือสิมีต้น กัน และประพฤกมาทุกบ้านทุกบ้านเนาะค่ะเพิ่น ก็สิมี เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็เลย ใส่บุญไป ตามตำบลต่างๆเนาะค่ะ มื้อนี้มีพระสงฆ์หลายๆรูปเนาะค่ะ เอิ้นว่า มหาสังฆทานเนาะค่ะที่ นี่กับพี่กับน้องมารวมในมื้อนี้ ค่ะพี่น้องป้องปายเพิ่นว่าการทำสังฆทานนี้เนาะค่ะ ทำด้วยใจ ใสสะอาดนะคะไม่ได้เจาะจง ที่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเนาะค่ะ
จัดพิธีสังฆทาน แด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่งได้ อัญเชิญบรรดาญาติธรรมทุกๆหมู่เหล่าได้มาร่วมกิจกรรม ทำบุญสังฆทานที่วัดบ้านดงเย็นในวันนี้ พี่น้องทุกท่านนะครับในวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่จะได้ประกอบพิธี ในทางพระพุทธศาสนาต่อไป ครับดังนั้นบรรดาญาติธรรมทุกๆท่านทั้งภายนอกและภายใน ก็ขอให้ท่านนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อว่าจะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาต่อไป ประนมมือกราบ ยกกัน อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา มะ อิมินาสกา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
สมัครใกล้ ขอส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้บุญกุศลอันนี้ทุกท่านเถิด ประเคนประเคน สมัครใกล้ ขอส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้บุญกุศลอันนี้ทุกท่านเถิด ประเคนประเคน
อ่า อ่า เอาไปต่อยอดกับต่อยเด้อให้พยาบาลถือบาตรยางเด้อเอา ทั้งสองคนครับ ก็ขอให้พี่น้องเข้าต่อยอีกไงครับ
เออ
เอ่อ พอดีญาทานเพิ่นสันกันเทศแล้ว
อ่า
ก็สิได้รับยอดเขามาอีกก็สิได้เงินแสน
ก็ อ่า
ความร่วมไม้ร่วมมือความเมตตานะครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธี
ค่ะก็คล้ายๆกับทางตำบลนาสินวลเฮานะคะเมื่อมีบุญ ก็สิมีนางรำเนาะค่ะมาฟ้อนมารำให้พี่ให้น้องป้องปายเบิ่งชมเนาะค่ะ นี่ก็สิมีนางรำอยู่สามทีม ที่ลิลลี่เห็นเพราะว่าลิลลี่ก็กลับก่อนเนาะค่ะ ก็สิมีหลายๆทีมที่เพิ่นสิมา เอ่อฟ้อนรำให้ พี่ให้น้องเบิ่งในงานมื้อนี้แต่ว่าทาง บ้านเฮาก็ กลับก่อนเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องป้องปายเนาะค่ะที่ บ่มีโอกาสได้ไปทำบุญเนาะค่ะในมื้อนี้หรือว่าในโอกาสต่างๆ แค่เราเห็น คนอื่นเพิ่นได้เฮ็ดได้ทำก็ ย่อมือสาธุนำกันนี่ก็ถือว่าได้บุญคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับ ช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่ ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็กลับบ้านกลับเรือนโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย